สวัสดีค่ะสำหรับปัญหาสุขภาพที่มีและประสบปัญหาอยู่ก็คืออาการปวดท้องประจำเดือนค่ะ โดยจะมีอาการปวดท้องประจำเดือนเนี่ยเป็นประจำทุกเดือน โดยเฉพาะช่วงวันหรือสองวันแรกของการเป็นประจำเดือนเนี่ยจะมีอาการปวดท้องที่ค่อนข้างหนักค่ะ โดยจากเดิมเนี่ยจะรักษาโดยการกินยาค่ะ แต่ด้วยความที่ตัวเราเนี่ยก็ไม่อยากกินยาเยอะไม่อยากกินยาบ่อย ถ้าช่วงเดือนไหนเนี่ยที่ว่าพอจะทนกับอาการปวดท้องได้ ก็จะทนรอให้พ้นช่วงวันสองวันแรกเนี่ยผ่านไปรอจนอาการปวดท้องเนี่ยลดลงแล้วก็หายไปเองค่ะ และด้วยความที่เราเนี่ยปวดเป็นประจำทุกเดือน คุณพ่อเห็นคุณพ่อก็เป็นห่วง คุณพ่อก็อยากช่วย ทีนี้คุณพ่อก็ลองไปดูคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์เจล แล้วก็พบว่าผลิตภัณฑ์เจลสีหนึ่งเนี่ยมีคุณสมบัติที่ค่อนข้างเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับอาการปวดท้องประจำเดือนที่เรามีอยู่ที่เราเป็นอยู่ คุณพ่อก็อยากให้เราลองดูค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์เจลที่คุณพ่ออยากให้เราลองกินดูเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์เจลสีนี้ค่ะ นี่ค่ะสีม่วงตัว EXO ตัวนี้เลย ก็ลองกินในช่วงเดือนมิถุนาค่ะ ปีหกสี่ปีที่แล้ว ก็คือเริ่มกินวันละซองก่อนนอน กินต่อเนื่องเป็นประจำทุกวัน ก็คือเริ่มกินตั้งแต่เดือนมิถุนาที่ ปีที่แล้วที่บอกไปค่ะ ก็สังเกตผลระยะยาวก็คือถามว่าเรายังมีอาการปวดท้องอยู่ไหม ก็เรายังมีอาการปวดท้องอยู่ค่ะ แต่ว่ามันเป็นอาการปวดท้องที่ว่ามันลดลง ก็ถามว่าจากเดิมเนี่ย ถามว่าอาการปวดท้องเราเนี่ย เรา ว่าอยู่ที่เลเวลไหนเนี่ย แล้วก็ให้อยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า ค่ะ แต่ว่าจากที่ว่าลองกินตัวเจลนี้มาแล้วบอกว่ามีอาการปวดท้องที่ว่าลดลงเนี่ย ก็คือเราก็ให้อยู่ที่ประมาณ อ่า หกถึงเจ็ด ค่ะ โดยเฉพาะเนี่ยช่วงเดือนถึงสองเดือนล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือเห็นได้ชัดว่าเนี่ยเรามีอาการปวดท้องที่ว่ามันลดลง จากเดิมที่ว่ามันปวดแบบปวดตลอดปวดเรื่อยๆ แต่ว่าช่วง อ่า สองเดือน เดือนสองเดือนล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย คือมันมีอาการปวดที่ลดลง แล้วก็ปวดเป็นพักๆ ปวดเป็นช่วงๆค่ะ ถ้าถามเราเนี่ยถามว่ามันดีกับเราไหม มันดีกับตัวเราไหม มันทำให้ตัวเราดีขึ้นไหม ก็ตอบได้ว่ามันทำให้ดีขึ้นค่ะ คืออาการปวดท้องมันก็ไม่ได้หายขาด ไม่ได้หายไปเลย คือมันก็ยังปวดอยู่ ปวดเป็น ปวดทุกเดือน ปวดเป็นประจำ แต่ว่ามันก็เป็นอาการปวดที่ว่ามันลดลงค่ะ คือก็ตอบได้ว่าเนี่ยสำหรับตัวเราเนี่ยมัน มันดีขึ้น มันทำให้เราดีขึ้นได้จริงๆค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.